อจริงมันเป็นยังไงผมบอมบอมมือไม่เฉยมาคนใหม่นะตอนนี้สวัสดีครับขอบคุณนะฮะรูม้มาเอาจริงนะหวอวจริงและการน,นอนหลับวุ้ยผมเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครนะครับชนมือหนึ่งทีมาพี่ หนึ่งที่ปวดอ้มอ้มโอ้ยเจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับเจ็บ ครับเจ็บนะพี่ระวังนีเป็นไงหนึ่งเขา่าหนึ่งเข่าถึงหน้าหนึ่งเข่าถึงหน้าหนึ่งเข่าถึงหน้านะเอ้เฮ้เ,เใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ่ยช <S it> ่ใช่ใช่เปไงไปไงไปไงคนลมห้ามสามคนณลมห้ามสามห้ามสาม เฮ้ยเขาเขาไม่เขาไม่ออกอาวุธเลยอะ่ะไม่โอเคไม่โอเคไม่โอเคผมกันได้หมดผมกันได้หมดอุ้ยเอ้ย,อย,อยนีเป็นไงเราพี่ล้มไม่ดีอยา่ยาอยา่าอย่า อย่า yeah. เจ็บขานะครับเจ็บขานะครับคพี่เจ็บขานะครับระวังนะครับหัว oh, จริงอยู่หัวจริงอยู่เป็นไงเป็นไงเจ็บเจ็บเจบเจบขาเจ็บมากขาเจ็บมาก เจ็บโอ้เจ็บมากโอ้เจ็บหน้าอ้ออ้เจ็บตายิงจอยมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นี่ขนาดจอยไม่ดีนะคุณยังเล่นชนะได้เลย He had everything he needed to do to find the doctor. Now he can celebrate with his family and friends as they turn a the spectacular video. <laughs> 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 หลับได้งไงวะไอ้อ้วนมันตัวใหญ่มากเลยทุกคนแมวเด็กในวันนั้นอนะตอนนี้มันเป็นแมวตัวขนาดนี้แล้วแลวท,ทุกคนดูแก้มมันนะแก้มมันเยอะมากเลยนี่ คนแม้ทั้งนั้นเ,เขาตาด้วยหนึ่งดีค่ะนะฮะควายแบบิดโชว์หน่อยเต้นได้หมดแล้วเอางี้แค่เราโอกาสแค่เราเวลาที่จะได้ถ่ายลงแค่น,นั้นเองใช่โอตาแดงเลยดูดิ ไอแมวพวกนี้เนี่ยแล้วพออุ้มอ่ะเองก็ไม่สนใจแต่พอปล่อยลงไปอ่ะเองก็มาอ้อนเองจะเอาอะไรสบายดีสบายดีครับสบายดีแบคโรส่งทิกตอกเลยเออลืมลเดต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 เลยคือผมเสียใจที่แผ่นเสียงมันไม่ม,มีแบบถึงท่อนหกตะมันมีถึงแค่แบบ แลกถึงเวอร์สอะไรเงี้ยมันเลยแบบไม่รู้จะเอาท่าไหนเป็นชาเลนจ์ได้ดีอะไรเงี้ยสวัสดีครับนักสู้พันเข้าเหนียวฮะนี่ผมสู้กับนักสู้พันเข้าเหนียวฮะสวัสดีครับยังเห็นเต้นแบ็คโว้ครับมันจะเท่นะผมมันเท่มากเลยนะมาพี่ผมแดงไม่ชนหมัดหรอครับพี่ <c oughs> ได้สี่ได้สี่พี่ไม่ชนหมัดกับผม ไม่ชอบหม็กับผมอ่ะพี่ไม่ชอบหม็กับผม,มเฮ้ยไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องโวัวชเขาพูดถึงเดียวเลยเฮ้ยไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง อไม่ดีช่วงนี้เล่นเกมอะไรก็ไม่เคยชนะเลยเนาะทุกคนผมอะเกมอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยช่วงนี้เล่นไม่ค่อยชนะเท่าไหร่ตัวละครือนพี่เอกมั้งจริงหรออุยมัะทอะไรกันหนาดูมันพอไม่อุ้มอะเอ็ง เองก็มาอะไรก็ไม่รู้แต่พออุ้มปุ๊บเองก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮึฮึฮึ ทำไมต้องเอาแก้มาศด euh, ้ะอ๋อทำอะไรก็ทำเอาอ่าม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 ารักกันดีๆรักกันดีๆก่อนมารักกันดีๆก่อนเนาะโอเครักกันดีๆรักกันดีๆรักกันดีๆรกักกันดีๆปวสาวพรจะร่วงแน่ลูกรักกันดีๆก่อน bên này bên này, nó vừa dấu 6 đưa này tôi dài ต้องการแค่นี้ไม่ต้องอุ้มมานอนหรืออะไรแค่กไว้แค่นี้สบายใจสบายใจโอเคเขาสบายใจของเขาเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีครับทุกคนผมมองไม่เห็นคอมเมนต์นะตอนนี้ใส่ตามผมสั้นมากทุกคนอะไร what d i d you want แพ้ความเกา่าอะะ ผมไม่รู้มันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมนะถ้าสมมติแบบอยู่ดีเราไม่เคยแพ้หมายถึงว่าไม่ใช่แพ้เกณน,นะหมายถึง <laughs> แพ้แมวแพ้ขนอะไรเงี้ยแล้อยู่ดีๆเรามาแพ้มันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นนะคือผมก็เป็นอยู่ดีๆผมก็รู้สึกว่าผมแบบคันตาเวลาโดนขนแมวอะไรเงี้ยไ,นะไม่มั่นใจนะเกิดได้ใช่ไ่ะ ได,ได้แต่แพลใจวะ่ะจานเคยเป็นเนอะมาถึงภูมิแพ้เกิดได้ถ้าผูมิคุมกันต่ำอ่าถ้าค่าน้ำตาลต่บมี่เกี่ยวไหมอ่ะปิดทีวีก่อนสว่างเกินสว่างเกินไปใจรับไม่ไหวปึ๊บ ช่วงนี้ในแพดผมเล่นเป็นอันนี้นะเกมแบบง่ายๆผมโหลดมาจากจากโฆษณาม <l ug> ันขึ้นโฆษณาแล้วผมก็ผู้ช่วงนี้ผมจะติดเกมโฆษณาแต่อะไรตักงหนักก็ไม่รู้แบบเวลาเขาขึ้นมาให้โหลดผมคือหนึ่งเนี้ยท่าการตลาดนะที่เขาแบบยิงแอดมาแล้วมันโดนผมอะยิงไงแล้วโดนผมท <l ug> ันทีเลยใช่ <l ug> ชื่อเก็บว่า ครับฮีโร่ครับฮีโร่และอยู่เกมเดียวทั้งวันนั่งฟาร์มทั้งวัน,น,นเพราะมันไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากมันเกมเนี่ยเทจังครับสวัสดีครับจริงนั่นแหละลองโหลดมาเล่นกันนะทุกคนใช่เกมมันเล่นไม่ยากนะเพียงแค่นี่เราก็มันจะให้ต่อสู้กับมอนสเตอร์แบบนี้เราก็จะสร้างตัวละครเราด้วยการใส่ชุดเกาะอัพสกิลนู่นนี่นั่นให้มันโอเค ล้วก็มาสู้พอเดี๋ยวสวพันอ่ะพอนี้ได้เราก็จะได้ลูกบอลมาหนึ่งอันใช่ปะพอได้ลูกบอลมาหนึ่งอันเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทําการปโปรยปโปรยปโปรยเนี่ยอ่ะสมมุติผมปโปรยไปปุ๊บผมได้มาเท่าไหร่ปุ๊บมันก็จะเอาไอลูกบอลที่ปโปรยอ่ะมาซื้อสกิลตรงนี้มันก็ถ้าคุณก็จะสามารถดูโฆษณาเพื่อได้เ <c oughs> พื่อได้ ทั้งหมดนี้ได้หรือว่ามันจะมีถ้าเงินเราไม่พอให้ดูโฆษณาเพื่อรับฟรีได้อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าผมไม่ดูผมขี้เกียจผมก็เลือส่วนใหญ่ผมจะเลือกเกาะยังเห็นมีเจอตีเข้ามาครับพืพวว้เม,มื่อวานผมเล่นไปเล่นไปห้าตาแพ้มาแล้วสามชนะสองเก่งดิเขาเขาไม่ได้สปอนฮะถ้าเกมไหนอะสปอนผมก็เข้าได้นะผม ผมพูดให้เยอะนะเอ,เอาจริงจริงช่วงนี้ติดติดพุงแมวมาขึ้นมาสวัสดีครับเนี่ยพออุ้มขึ้นมาแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็นิ่งใส่แล้วก็ไม่เล่นด้วย แต่พออยู่ข้างล่างก็จะขึ้นมาเองจะเอาอะไรอันนี้ไม่ใช่แปมนะทุกคนอันนี้เป็นลูกลูกค้อที่สามของแปมซึ่งน้องยังไม่มีชื่อเหมือนกันแต่ใครมาตั้งชื่อให้น้อตัวใหญ่เบลอเลยตอนแรกใหญ่เท่าแม่แล้ว นี่คือวิธีการเล่นกับแมวถูกต้องนะฮะหนึ่งห้ามฟินทำไมก็ทำแต่ลงมาห้ามขึ้น,นบนโต๊ะความ จะหมูเลยตนเน้ยที่สุดอ่ะตัวจะสู้พี่ปืดได้แล้วโอ๊ยเขาโตโต่าพี่ปืดอีกงนะแต่ว่าโดนพี่ปืดแกล้งบ่อยๆเพราะพี่ปืดเขาชอบแบบว่าชอบห่วงที่อ่ะห่วงที่ห่วงอาหารแล้วอะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็จะชอบตีกันตัวที่ป่วยมันไม่ใช่ตัวนี้ตัวที่ป่วยอยู่ในกรงอยู่ฮะยังไม่กล้าปล่อยออกมาแต่ว่าก็ปล่อยเขาเป็นเวลานะฮะ พยายามไม่ปล่อยเขาแบบทั้งวันอะไรเงี้ยอือปล่อยมาปุ๊บตัวเขาจะจิวหนึ่งแล้วเขาจะโดนพีแกล้งบ่อยๆเราก็เลยไม่ปล่อยเขาใช่ผมขยี้ตายเมื่อกี้นะี้ขนมันเข้าตาพื้ดขากี่เซนสามครับสามเซนจริงๆครับวัดแล้วจากหน้าอกปื้ดจนถึงขาผมวัดมาแล้วฮะผมเป๊ะเลยฮะ จรดมจะดมจะดมไม่มีครับไม่มีฮะม,มีโอกาสที่ปุ้ยขาจะยาวขึ้นอนะ่ะยังตบน้องเขาตบเงี้ยแม่สมมติน,นี่คือขาปื้ยใช่ปะขาปุ้ก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือขาปุ้ยปื้ก็จะนี้นี้เวลาตปะปบอ่ะ ใช่ขายอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยวะคนที่ไหนเนี่ยเป็นคนกรุงเทพแน่นอนนะทุกคนว่ามันเงียบไปไหมผมก็รู้สึกนะว่ามันเงียบเกินไปเพราะฉะนั้นผมจะทำการเปิดเพลงเออ อนนหนมันแบบมีความเหมือนไม่ได้ไม่ได้ฟัดแมวนานปะตาบวมเลยเอาสักหนึ่งเพลง i เหนื่อยแล้วมูจะแตกมากเป็นเพลงฟังเพลงสบายๆมะ สบายๆส,สนึ่งเพลงอละไรเพลงอะไรดีนะอืมพอดีจ้า๋ยวผมจะไปแล้วผมจะลงแล้วอีกแป๊บหนึ่งนะฮะอืมเพลงที่มีชื่อว่า ใช่ดูข้าวนี่ละกันผมร้องเป็นอยู่ไม่กี่เพลงอะ oh,

เหมือนเดิมเอาละทุกคนไว้เจอกันใหม่แนละ้ครับผมขอบคุณมากสำหรับวันนี้ช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้มานั่งคุยกันมันก็ดีที่สุดเลยนะครับฝากไวร้รหบผมจบตอนนี้ก็สามารถพี่จอะอได้เนี่ย o, ผมกับเสื้อไบโปลเซนผมที่ใครยอยากเก็บไว้นะผมสามารถดูดีได้นะแล้วก็ถ้าใครสมบุแบบเจ้าผมตามงานเอาไว้ผมเซ็นได้นะผมไม่ติดนะครับหมวกก็ยังดีได้อยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ไอหมวยังไม่ได้เปิดเอ้ยหรือเปิดไปแล้วหมวกยังนะครับผมหมวกยังสั่งได้อยู่นะครับผมส่งรอบเดียวนะครับผมตอนนี้ส่งรอบเดียวนะแตอนนี้ไม่ได้ส่งนะครับผมแล้วก็วันเกิดนะครับผมรอประกาศนะครับผมภายในวันสองวันนี้นะครับผมรอคอยทุกคนอยู่นะครับผมอนุญาตยังไม่บอกว่าตีนอะไรแล้วก็ที่ไหนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรารู้พันาตอนประกาศเลยแล้วกันนะครับผมจะทําให้มันเหมือนเดิมคุ้มค่าค่าบัตรดิสุดให้ทุกคนมีรู้สึกสียด้ค่าบัตร เอางี้แค่ของที่ระล,ลึกที่ผมเตรียมมาให้ทุกคนเนี่ยมันก็เกินค่าวบ,นะบ,บาทแหล,ละนะครับผมบอกเลยก่อนแค่นี้เลยเกินค่าวบาทแหละเยอะตานงานอีกนะครับผมเกินละนะครับผมไว้เจอกันนะครับขอบคุณมากนะทุกคนดูแลสุขภาพดีได้ดูแลสุขภ,ภาพกันด้วยนะครับผมไว้ถึงวันที่เราเจอกันทุกคนต้องร่างกายแข็งแรงและก็ยิม้มยิ้มอีกนะครับผมเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับอาจารย์นี่ครับ อ,อ,อีกอย่างหนึ่งวันที่นี้วันที่นี้นะครับผมผมมีเรืนรายการอะไรวะแทนเป็นุดเข,ข้าดดาวในนครับผมฝากรอดด้วยนะฮะี๋ยจ้าเจอกันครับทุกคนายบายครับฟันดีครับ